สวัสดีค่ะแม่โอ๊ตเอง นานมากใช่ไหมไม่ได้ลงโอเคคือเอาบอกเลยว่าบอกตรงๆเลยว่ารอ วิดีโอ MV ตัวเดียวเลยนะ คือบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ ฟัง ดูจุกหนูดนี่นั่นฟังเพลงอะไรอย่างนี้คือกะมา รีแอค ครั้งเดียวเลยถามว่าคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะคะเพราะว่าแม่จะเปิดเพลงเสียงดังแล้วก็ฟังกันไปเลยเนาะ วันนี้ใครดูแล้วก็ว่ากันไปนะแต่คุณแม่จะดูแล้วก็พูดกันเลย เอ๊ะควรจะพูดไหมเดี๋ยวคุณแม่จะเข้า MV แล้วนะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคะคุณแม่ไม่ได้ตัดผมเลยอะ ใช่ไม่ได้ตัดผมเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหา MV ตัวเต็ม ใช่ โอ้ชอบสีมากอะสีอะ น่ารักอะ มาแล้วมาแล้ว ขนลุกขนลุก ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย
วายตายแล้วไม่เอาไม่ร้ายอยากเมาอยากมอยได้ไหมอยากคุยอยากเอาสักนิดได้ไหมคนนี้ยังเมาอย่างดีเป็นแม่แบบนี้จะลายอยากมองอยากดูอยากทักแต่กลัวไม่รักต้องทำยังไงเธอมีเสน่ห์เหลือเกินใจบางเมื่ออยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่คนนั้นดูไม่พูดไม่จาแต่มองดูไปสักพักอุ้ยมีสไตล์ฉันขอแซ่บๆอย่างเดียวอ่ะแค่นี้พออีกอย่างหนึ่งนะต้องไม่หลายใจ เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้วโอ้เบบี้ทำน่ารักฉันแทบใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอลโอ้เบบี้เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
เอ้าหยุดตรงนี้ก่อนนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ชุดของน้องๆใช่ไหมคือเหมือนบอกเหมือนเขาเรียกว่าออกแบบตามบุคลิกของแต่ละคนเลยแต่เราไม่รู้ว่ามันคือยังไงอะเนาะเดี๋ยวคิดว่า Official น่าจะมีมาอธิบายแหละนะแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วอะชุดอะมันบอกบุคลิกน้องๆเลยแต่ของพี่เชอร์นี่ไง นางผูกไทย <laughs> แล้วก็ปิดเสื้อแล้วก็มีกระโปรงที่ยาวด้วยใช่ไหมคะ ดูแล้วแบบ มิดชิดมากเป็นพี่เชอแหละเนาะโดยรวมแล้วก็ยังดูน่ารักอยู่ดีแหละนะแต่ก็เราอาจจะได้มีข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้ามาอีกนะเป็นนะคอนเทนต์
ดีอะ
แต่บอกว่าเพลงน่ารักมากชอบ
วายตายแล้วตายแล้ววันไหวจะใครผ่านมาผ่านไปก็ตกหลุมรักเขาเลยไงได้ สเปคหนูไม่ค่อยมีงานดีแบบเนี้ยว่าไปเจอคนนั้นดีแต่พอวันนี้ก็ชอบคนใหม่ ว่าอันน่าอายมีน้ำใจไม่ต้องหลอกฉันจะไม่ขอมากมายแค่อยู่ใกล้ๆและได้ไออุ่นอู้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 คนนั้นก็ดูดีคนนี้ก็ดูดีดูน่ารักแค่ได้เมามอยกันก็แค่มโนให้ใจมันพองโตก็เท่านั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝันได้ไหม Rest up แค่ได้เห็นหน้าที่อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะ
โอ้เท่เนาะ โอ้ไปกับเจนนี่เขาแบบมาแนวนี้โอ้เท่ โอ้ย
ฉันแค่ใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไงเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว Oh baby ทำน่ารักฉันแค่ใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไงดีอะดีอะดีอะอะดีอะดีอะดีอะอะดีอะดีอะดีอะไอ
อ๋อนี่คือ teaser ที่เราเลือกกันใช่ไหมในโหวตใช่ไหมอุ้ยน่ารัก อุ้ย <laughs> บอกคำเดียวว่าดีอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักม กชอบมาก เพลงติดหูมากมีความรู้สึกว่าอย่างนี้แหละเนาะอือฮะก็ เอาว่าแม่ว่าดีอะเนาะมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเพลงที่เป็นเพลงของ BNK48 ที่เป็นเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาเองนะขึ้นมาใหม่เลยโดยที่ไม่ได้เอามาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะคะอือฮะก็ใครที่ติดตาม BNK ก็รู้อยู่แล้วเนอะว่ามันเป็นแฟรนไชส์ของญี่ปุ่นเนาะแต่ว่า BNK48 ได้มีเพลงของตัวเองแล้วหลังก่อนหน้านี้คือ CGM48 ใช่ไหมที่เป็นเพลงมะลิ วันนี้ก็จะเป็นเพลงของดีอะซึ่งดีอะจริงๆเนาะอ่ะฮะก็ จะฟังหลายๆรอบเลยนะจ๊ะอือหือเพลงติดหูมากแล้วก็ เรื่องราวก็ทันสมัยด้วย ใช่ เพลงเข้ากับยุคนี้มากอะโอเคเลยนะคะก็กลุ่มนะอายุขนาดแม่นี่ถามว่าฟังแล้วเป็นยังไงบ้างก็ดีอะเนาะ ใช่สนุกดีนะคะ ส่วนเด็กๆวัยรุ่นคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกแม่บ้างนะว่าในยุคเรารู้สึกยังไงแต่แม่เพลงว่าเพลงมันก็โอเคนะน่ารักอะไรเงี้ยเพราะเพลงเดี๋ยวนี้มันต้องมีแรปทุกมันไม่เขาเรียกอะไรนะเพลงแบบแนวเร็วๆแบบมีแรปอะ <laughs> มีเมโลดี้แบบแรปอะแรปอะต้องมีทุกเพลงเลยอะไรเงี้ยทำให้คนอายุระดับแม่เนี่ยเวลาร้องเพลงก็จะเริ่มยากขึ้น หรือต้องฝึกก็ไม่รู้นะ แต่เพลงมันดีอะจริงๆอะนะ ก็เป็นกำลังใจนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ก็เห็นแหละแบบ เวลามีเขาเรียกอะไรนะโพสต์จาก Official ทีนึงก็จะมีเรื่องราวเขียนกันใต้คลิปก็ทำให้แม่ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะเวลาอ่านก็เลยไม่เอาอาทีเดียวเลยกันก็คือ ในเมื่อเราตามวงแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้กำลังใจด้วยกันแล้วกันนะคะช่วงนี้ก็สถานการณ์แบบนี้มันก็ทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะMV ที่สดใสเพลงที่น่ารักอะไรแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกแบบว่าสดชื่นได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็น้องๆเองก็ช่องทาง BNK48 เขาก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเยอะมากจริงก็ทำคอนเทนต์มาป้อนให้เราเยอะมากนะป้อนเยอะจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ตามกันให้ทันละกันเนาะถามว่าแม่ทันไหมแม่ทันค่ะ <laughs> แต่ไม่ได้เอามาพูดไม่ได้พูดกันละกันเพราะไม่ได้มาพูดอะไรอย่างนี้กันละกันเนาะ คิดถึงทุกคนนะคะก็คุณแม่จะหายไปอีกนานไหมคะเวลาคุณแม่จะโผล่มาอีกทีนึงเนี่ย ตอบตรงๆว่าก็อาจจะนานนะคะ <laughs> ทำไมนานนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> นะถ้าเกิดมีคอนเทนต์อะไรดีๆที่คุณแม่คิดว่ามาพูดกันดีกว่านะคุณแม่คิดถึงทุกๆคนนะคะคิดถึงหลานๆคิดถึง น้องๆอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่ามีคุณพี่ใช่มีรุ่นพี่ด้วยที่เป็นติดตาม BNK48 อะไรอย่างนี้นะคะก็ถ้าคุณแม่มีเรื่องอะไรจะคุยก็เดี๋ยวจะมาพูดนะมาคุยกันแล้วทำคลิปไปให้ดูแล้วกันนะจ๊ะโอเควันนี้คุณแม่โอ๊ตไปก่อนนะคะแล้วก็ แม่จะมากลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อมีเรื่องที่อยากจะพูดคุยกันนะคะคิดถึงทุกๆคนนะคะเดียเดียเดียนะโอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ จัง โอ้ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอัลบั้มมาเดี๋ยวคุณแม่อาจจะมาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอามารีวิวเหรอ ประมาณนั้นนะคะ เอามาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะคิดถึงอะคิดถึงอะงานจับมืออย่างเงี้ย two shot เงี้ย theater เงี้ยเนาะน้องคิดถึงนะเอาไปแล้วไปจริงๆนะ โอเค วันนี้แม่เอาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จัง